ครับผมกราบสวัสดีครับ สมาชิก supertop นะครับ อันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับสำหรับทำบ่อจิ้งหรีดนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มจากแผ่นแรกนะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับ แผ่นที่หนึ่งก็จะเป็นแผ่นเต็มเลยนะครับ วางรองพื้นนะครับ อ่าต่อมาเป็นแผ่นที่สองเอาเป็นแผ่นนี้ก็แล้วกันนะครับ แผ่นนี้ เป็นเต็มแผ่นเหมือนกันนะครับ แต่เราจะตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งก็คือ นี่นะครับ ฝั่งนี้ไปถึงตรงเนี้ยวัดไปนะครับ ครึ่งต่อครึ่งก็คือร้อย ยี่สิบเซนนะครับร้อยยี่สิบเซนนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ แผ่นแผ่นที่สองนะ แล้วก็เราไปตัด ตรงนี้นะครับ ตัดทดทดอีกทีหนึ่ง เป็นหกสิบ ต่อหกสิบนะครับ คือตรงนี้เราก็เก็บไว้นะครับผม เก็บไว้นะครับ อันนี้เก็บไว้ ไว้ใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นรองฝั่งนี้นะครับ หัวท้ายนะครับ เนี่ยตรงนี้ แบ่งตรงนี้ออกมาก็ มา ฝั่งท้ายนี้นะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็จะผ่า ผ่าแนวยาวนะครับ ผ่าแนวยาวก็เราก็จะได้ หกสิบกับหกสิบนะครับ ซึ่ง ซึ่งเรามาแปะ ด้านข้างแนวยาวนะครับ มันก็จะสูงแค่ แค่หกสิบใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้ เรามาแปะตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะสูงหกสิบ มันก็จะได้พอดีกันนะครับ อันนี้มันก็จะได้พอดีกันนะครับ อันนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผม แผ่นที่สามนะครับ อันนี้เราก็จะเหลือ เหลือไว้ใช้ เหลือไว้ใช้นะครับ เหลือไว้ใช้ ร้อยยี่สิบ คูณร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้นะ เหลือไว้ใช้ในการสร้างบ่อใหม่เพิ่มนะครับ ถ้าสร้างบ่อใหม่เพิ่มอีกบ่อหนึ่งเราก็ไปซื้อมาแค่สองแผ่น คือแผ่นรองพื้นนะครับ แล้วก็แผ่นข้างนะครับ แผ่นเดียวนะครับ เป็นสองแผ่นนี้หนึ่งสองแล้วก็เรามีแผ่นนี้อยู่แล้ว เราค่อยมาผ่าตรงนี้นะครับ ผ่ากลาง ซึ่งจะเอาเป็นขอบ หัว หัวท้ายตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ วางไว้ข้าง ก็สรุปก็คือ หนึ่งบ่อนะครับ หนึ่งบ่อ จะใช้ ใช้สมาร์ทนะครับ สองแผ่น นะครับ สองแผ่นครึ่งนะครับผม สองแผ่นครึ่ง เหลืออีกครึ่งนึงก็เอาไว้อีก ไปต่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง สองบ่อ เราก็ ใช้นะครับ ใช้สมาร์ท ทั้งหมดห้าแผ่นนะครับผมห้า ห้าแผ่นเต็มเลยนะครับ คือเราตัดแบบนี้ก็เราจะไม่เหลือเศษไม่เหลืออะไรเลยคือแบบพอดีเป๊ะๆนะครับในห้าแผ่นใช้ในการสองบ่อนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ครับผม มาอธิบายแบบ ให้รู้กันแหละ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ทางช่อง supertop ด้วยนะครับผม ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ